มะเร็งอาจซ่อนตัวอยู่ใกล้กับคุณมากกว่าที่คิด คุณรู้หรือไม่ว่า สัญญาณสีดำบางอย่างบนร่างกายอาจเป็นเครื่องเตือนว่าโรคร้ายนี้กำลังเข้ามาใกล้ แต่ทำไมเราถึงควรใส่ใจสัญญาณเหล่านี้อย่างจริงจัง และสัญญาณเหล่านี้บ่งบอกอะไรบ้าง มาพบคำตอบกันเลย มะเร็ง ภัยคุกคามที่ไม่ควรมองข้าม มะเร็งเป็นหนึ่งในโรคที่ทำให้ประชากรทั่วโลกกังวลอย่างมากตามข้อมูลจาก Global Can 2022 จำนวนผู้ป่วยใหม่และผู้เสียชีวิตจากมะเร็งยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องหลายคนมักมองมะเร็งว่าเป็นโรคที่รักษายากใช้ค่าใช้จ่ายสูงและมีความเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนแต่คุณรู้หรือไม่ว่าหากตรวจพบมะเร็งตั้งแต่ระยะแรกโอกาสรักษาหายมีสูงมาก ดังนั้นการสังเกตสัญญาณเตือนจากร่างกายจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด 3 สัญญาณสีดำที่คุณอาจมองข้าม ไฝที่เปลี่ยนแปลงอย่างผิดปกติส่วนใหญ่ไฝเป็นไฝธรรมดาไม่อันตรายแต่หากไฝมีสีเข้มขึ้นเป็นสีน้ำตาลเข้มหรือดำรูปร่างเปลี่ยนแปลงโตเร็วมีขอบไม่เรียบหรือมีอาการคันเลือดออกหรือสะเก็ดอาจเป็นสัญญาณของมะเร็งผิวหนังชนิดเมลาโนมาซึ่งเป็นมะเร็งที่ร้ายแรงหากพบสัญญาณเหล่านี้ควรรีบพบแพทย์ผิวหนังเพื่อตรวจเช็คทันที อุจจาระมีสีดำผิดปกติตามข้อมูลจาก Cancer Research UK การถ่ายอุจจาระสีดำหรือเข้มผิดปกติอาจเป็นสัญญาณของมะเร็งระบบทางเดินอาหารเช่นมะเร็งกระเพาะอาหารหรือมะเร็งลำไส้ใหญ่สาเหตุมักมาจากเลือดออกในทางเดินอาหารเมื่อเลือดเคลื่อนผ่านระบบย่อยสีจะเปลี่ยนเป็นแดงเข้มหรือดำหากพบอาการนี้ร่วมกับอาการอ่อนเพลียน้ำหนักลดหรือปวดท้องเรื้อรังควรรีบไปพบแพทย์ทันที ผิวบริเวณคอดำคล้ำผิดปกติผิวคอดำอาจเกิดจากหลายสาเหตุส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับโรคผิวหนัง Acanthosis nigricans พบมากในผู้ที่มีน้ำหนักเกินหรือเป็นเบาหวานแต่ในบางกรณีที่พบไม่บ่อยผิวคอดำผิดปกติอาจเกี่ยวข้องกับมะเร็งกระเพาะอาหารหรือมะเร็งตับได้หากผิวคอเข้มขึ้นหรือหนาขึ้นอย่างรวดเร็วโดยไม่ทราบสาเหตุควรตรวจสุขภาพโดยเร็ว คำถามที่ท้าทายคุณเคยสังเกตสัญญาณเหล่านี้จากร่างกายของคุณเองหรือไม่หากเคยคุณได้รับมืออย่างไรมาพูดคุยและแบ่งปันประสบการณ์กันเถอะ มะเร็งไม่ใช่โรคที่ไร้ความหวังการตรวจพบเร็วและการรักษาที่เหมาะสมสามารถช่วยให้ผู้ป่วยมีชีวิตอยู่นานและมีคุณภาพชีวิตที่ดีการใส่ใจสัญญาณเตือนจากร่างกายเป็นกุญแจสำคัญในการป้องกันมะเร็งหากพบความเปลี่ยนแปลงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอย่าลังเลเข้ารับการตรวจเพื่อความปลอดภัยของคุณเองเสมอ